กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง BearCow Chilling นะครับโอเคครับกลับมาพบกับ Resident Evil สอง Original ครับอันนี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะครับผมโอเคครับซึ่งตอนนี้ความเดิมตอนที่แล้วนะฮะเอดาโดนวิลเลียมเบอร์กินทำร้ายครับผมแล้วก็เราต้องพาเธอมานอนพักรักษาตัวตรงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปหายามาแล้วก็เอ่อออกไปจากที่แลบแห่งนี้นะครับผมโอเคงั้นต่อต่อเลยฮะ ลุย เดี๋ยวผม อีอันเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยว่าใช้แล้วกันนะ น่าจะไม่ได้ใช้แล้วโอเค น่าจะประมาณนี้ โอเค อันนี้น่าจะไปไม่ได้อ่ะ โอเคใช่เป็นลิฟต์ <coughs> โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ที่แลบใต้ดินของ Umbrella แล้วนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเอาเขาเรียกอะไรนะเหมือน เป็นแท่นใส่เหมือนกุญแจครับมาเปิด โอเค โอ้โหยา เอาก็ได้ เอาก็ได้จ้า โอเคเรียบร้อยฮะ <coughs> อ่าเป็นเหมือนหัวเทียนนะ เอาไว้ให้พลังงาน โอเค เรียบร้อย อ่า เป็น เมนฟิลนะ โอเค โอเคเดี๋ยวผมว่าผมลองสำรวจก่อนดีกว่า อ๋อต้องใช้คีย์การ์ดนะฮะ อ่าโอเคยังไม่มีพลังงานนะ โอเค เรียบร้อยฮะพลังงานมาแล้วฮะ โอเค อืม ได้ยินเสียง เดี๋ยวผมดูนี้ก่อน Security Manual นะฮะ คู่มือ อ่า Transport from the loading zone น้องไปแล้ว อี อ๋อ จริงๆ อ๋อ ต้องเอามาเผา โอเค งั้น โอเค ตรงนี้ยัง มันไม่มีอะไรฮะ <coughs> อันนี้ล็อกจากอีกฝั่ง ที่มันล็อกจากอีกฝั่ง เพราะว่ามันมีไอ้นั่นไงคุณผู้ชม ไอ้ตัวต้นไม้อะฮะ โอเค โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง ตายสักทีเถอะ โอเคครับผม ปืนโคตรแรงผมชอบมาก แบบถูกใจ ถูกใจโจ เรียบร้อย อ้าวผมจะเก็บทำไม โอเค ลงบันไดฮะ จะต้องมาเอาคีย์การ์ดนะ หึ ตัวอะไร Licker เหรอ ได้ดิ เอ้ย ใจเย็น เจ็บไหม สวย สวย หมา ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ผม ผมกินก่อนดีกว่า โดนข่วนไปทีนึง โอเค ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องมาเอาคีย์การ์ดฮะ ของอเมล่า เพื่อมาเปิดห้องต่างๆ โอเคได้แมปฮะ ผมเก็บดีกว่า แล้วผม save ด้วย โอเค ผม save เผื่อไว้ก่อน โอเคครับ ตอนนี้แคร์ก็น่าจะอยู่อีกฝั่งฮะคุณผู้ชม โอ้ย ไปละ โอ้ยน้อง โอ้โห <laughs> มันแรงจนก็แบบตัวขาดคุณผู้ชม โอเค มีของดี มีของดีก็ต้องใช้คุณผู้ชม เออ เรียบร้อย เฮ้ย เวน แล้วผมเก็บแล้วผมไปดีกว่าคุณผู้ชม โอเค ได้แล้ว อ๋อ ผมว่าเอากุญแจตรงนั้นมาเปิดตรงนี้แน่เลย ลองดูไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมลองนะ น่าจะได้อยู่ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะว่าไอ้กุญกุญแจอาวุธไอ้กล่องอาวุธต้องมาเปิดตรงไหน ลองดู โอเค อ่า แมกนัมพาร์ท อ้าว สวยดีครับ เรียบร้อย โอเค อันนี้เดี๋ยวกลับข้างบนกันครับ อุ้ยไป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  <coughs> สวย โอ้ตกใจ ขึ้นฮะ แป๊บนึงนะเออผมเอาการ์ดไปใช้ตรงไหนนะผมลืมแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชม เออใจเย็นจ้ะอุ้ย อืมเพราะมันไปไม่ได้ เรียบร้อย อุ้ยสวยเอ้ย โอเคเรียบร้อยฮะ โอเค <coughs> อ่า อันนี้ไป อ๋อตรงนี้มันใช้ทางนู้นโอเค โอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยนะฮะ ใช้คีย์การ์ดนะฮะ โอเค สวย เปิดไฟโอเค โอเคโมดินฮะ โอเค อืมผมชอบปืนแบบ สะสะใจสุดๆ เอ๊ะเอ๊ะแป๊บนึงนะ อ๋อวัคซีนเบสโอเคไม่มีอะไรอันนี้ที่แก้วัคซีน <coughs>
You!
แก
You murdered my husband!
แกฆ่า แฟนฉัน
I know what you're looking for. You came for the G-Virus, didn't you?
อ่า ฉันรู้ว่าแกมาหาทีไวรัสใช่ไหมล่ะ
Never take it from me.
แกเอาไปไม่ได้
This is my husband's legacy.
นี่เป็นมรดกเดียวที่สามีฉันมี
Now, where's that spy you were working with earlier?
อ่า แล้วก็ไอ้ส แล้วไอ้ spy นั่นไปไหนแล้วล่ะ
You know who I'm talking about.
อ่า เอด้าฮะ
What?
อะไรไม่รู้เรื่อง spy อะไร
You really don't know anything, do you?
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย
<laughs> You're so gullible. She's one of the operatives sent here by the agency.
อืม
The only reason why she came here is to obtain the G-Virus.
ก็คือเอด้ามาเพื่อมาเอาจีไวรัส
That's a lie.
No, it's the truth.
โกหกทั้งเพ
I discovered this when I did a background check on her.
อ่า
She specifically got close to John and became his girlfriend to get information about Umbrella.
อืม
That can't be. I know her. Ada wouldn't do something like that.
If you don't want to believe it, I don't really care.
เออ
You're about to die anyway.
ลีออนมึงเพิ่งเจอเอด้าแบบแป๊บหนึ่งเองไหมใจเย็นๆนะ
What happened?
โอ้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 ยภาพหายภาพหาย เออ โดน อ่าขโมยมาเลยฮะจีไวรัส ต้องขโมยแล้วจังหวะนี้ ขโมยสิจ๊ะ เรียบร้อยขโมย มันจะขโมยสิ
The self-destruct sequence has been activated.
อ่า
Repeat, the self-destruct sequence has been activated.
ระบบระเบิดตัวเองจะ เปิดทำงาน
This sequence may not be aborted.
แล้ว
All employees proceed to the emergency car at the bottom platform.
อ่าให้ ให้พนักงานไปที่แพลตฟอร์มข้างล่างครับเพื่อขึ้นรถไปไปแล้วไปแล้วจะไม่อยู่แล้วพนักงานทุกท่านอพยพไปด้านล่างด่วนนะฮะ ไปนะฮะไปช่องไปช่องทางที่สองนะฮะ
Leon.
ลีออนคะ นี่ไง
I've been waiting for you, Leon.
รออยู่เลยนะลีออน
What, what are you doing?
คุณจะทำอะไรเนี่ย
You know what this is about, so just hand over the
คุณก็รู้ว่าเรื่องอะไร เอาจีไวรัสมาให้ฉันเถอะ
G-Virus.
นะ
I don't believe this.
ไม่อยากจะเชื่อจริงๆอันเดดพูดถูก
Annette was right. About everything.
ทุกอย่างเลย
That's why I told you to leave without me, but you wouldn't listen.
ถ้า ฉันบอกไง เออบอกว่าให้ออกไป
Now hand it over.
ให้ออกไปคน เดียว
Don't make me shoot you.
เอามาถ้าไม่งั้นฉันจะ ยิง
You can't do that.
คุณทำไม่ได้หรอก ใช่ทำไม่ได้หรอกครับ เรียบร้อย
Oh.
Ada!
เอด้า
Ada! I've got you.
เอด้าจับมือ ผมไว้
Don't give up.
อย่า
G. G virus.
อืม
Leon, it's over.
ลีออนมันมันจบแล้ว
Just let me go.
ปล่อยฉันไปเถอะ
Shut up. You're gonna make it.
หยุดนะคุณทำได้
It's too late, Leon.
สายไปแล้วลีออน
We both know it.
เออคุณก็รู้
No! I promised you that we would escape. You just have to help me out here.
I really wanted to escape with you, Leon.
จะอยากจะหนีไปด้วยกันหรอก นะ
Escape from everything.
หนีไปจากทุกอย่าง
Goodbye.
ลาก่อนลีออน รอยฮะ
Ada!
ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้เสียงพากย์กันดีมากคุณผู้ชม <laughs> เอ้เด้อ
No.
ไม่ ไม่จริง อืม
So, this is what everyone's been dying for.
นี่ใช่ไหมที่ทุกคนต้อง ต้องตายเพื่อมัน โอเคฮะ เก็บปืนได้ไหม อ๋อเอดากัน <laughs> โอเค ไปแล้ว ไม่อยู่แล้วฮะ ไปแล้ว ลีออนคือภาคนี้ก็เข้าใจได้แหละครับ เพราะว่าเพิ่ง เพิ่งมาทำงานครั้งแรกแล้วก็ประสบการณ์ยังไม่มีนะ เชื่อคนก็เชื่อคนง่ายเนาะ เจอหน้ากันชั่วโมงสองชั่วโมงก็เชื่อกันแล้ว แต่ว่าเอด้ายังไม่ตายนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเล่น ให้ โอ้เวนเอ้ย โอเค สวยฮะ <coughs> อืม จริงๆ เอด้าแค่บาดเจ็บสาหัสนะคุณผู้ชม โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ลีออน โอเค โอเค พร้อมอะ เตรียมพร้อมฮะ เตรียมหนีฮะ เดี๋ยวเราต้องไปกดลิฟต์เพื่อลงลงไปแพลตฟอร์มรถไฟข้างล่างนะฮะ โอ้ย
Five minutes until detonation.
อีกห้านาทีที่จะเกิดการจุดระเบิดตัวเองนะฮะ ไปฮะ ลิฟต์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  โอเค โอเคครับ เบอร์กินล่างสามฮะ เออหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย สวย โอเค เป็นร่างสี่แล้วคุณผู้ชม เอ้ย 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 สวย เอ้ยโอเคได้อยู่ สวย เดี๋ยวก็ตายแล้ว สวย โอ้ย โอเคมาพอดีครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอกับแคลร์ละไปสมทบกันฮะ ไปเร็ว โอเค จบฮะ
Leon, hurry up!
ลีออนเร็วๆ
Leon!
Leon!
ลีออน
Stay down!
หมอบลง โอเคเรียบร้อยฮะ
Are you okay?
เป็นไรไหมลีออน
Yes, I'm fine.
อ๋อเป็นไรไหมลีออนเป็นไรไหมเชอรี่
It's over.
No. I have to find my brother.
You're right. This is just the beginning.
Goodbye, Ada.
ลาก่อนเอดา จบฮะ จบแล้ว โอเคครับคุณผู้ชม จบแล้วฮะ Resident Evil สอง Original Leon A ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผม โอเคครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเล่น มาเล่น Claire A ครับ โอ้จริงๆเล่น Claire Claire B ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเล่นให้ดูครับ เพราะมีทั้ง Leon A B Claire A Claire B นะครับผม แล้วก็โหมดอื่นๆอีกมากมายเลยฮะ คุ้ม คือซื้อภาคนี้คุณผู้ชม ตอนเนี้ย จี โอ จี มีภาคนี้ลงคอมแล้ว ซื้อเถอะครับ คุ้ม คุ้มมากอันนี้ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันเกมหน้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาตลอดนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็ผมคิดแล้วว่า part ไม่ใช่ part หน้าสิ คลิปหน้าเนี่ยน่าจะ น่าจะแคลร์ ตอนแรกผมจะกระโดดไปนู่นเลย Resident Evil สาม แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวผมเล่นแคร์ให้ดูนะฮะ โอเคครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับนี่ไงแคลร์ B คุณผู้ชม เจอกันครับ